ระวังมันเดี่ยงด้วยเวลาเก็บนะ เดี๋ยวแอดมินทำให้ดูนะว่ามันพับเก็บยังไงนะ ตรงขามันเนี่ยกดปลดล็อกทีละ step step นะทำทีละข้างแบบนี้ทุกคน ข้างนึงไปทำอีกข้างนึง
มันเกิดไม่ไหน
ติดเล็บไง
เออ
ข้อควรระวังสำหรับคนทำเล็บนะ คือมันติดเล็บมันกดไม่ได้มาดูใกล้ๆอย่างนี้ทุกคน เห็นปะมันจะมีปุ่มแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นแบบนี้เลย
มันคือเตี้ยค่ะแค่ แบบโหลดตินี่
พอเราปรับความสูงให้มันสั้นๆแบบนี้แล้วนะทุกคนพวกแอดมินก็เอ๊ะเหมือนมันจะลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่งเอ๊ะทำยังไงนะ
ตอนแรก
ตรงนี้ทุกคนพลาสติกสีดำๆเนี่ยมันเป็นตัวล็อกด้านบนนะ อย่าลืมดันลงมาแบบนี้ด้วย คนทำจริงหนึ่งคน คนยืนให้กำลังใจสองคนและคนอัดคลิปอีกคนหนึ่งพอปลดล็อกครบทุกฝั่งนะ เราก็สามารถแบบดันดันพับได้เลยทุกคนสะดวกมากเวลาผ้าใบเนี่ย ถ้าสมมุติเราจะกางใช้กางใช้เราก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะคาไว้แบบนี้เลยนะเราอาจจะไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ
อันนี้
แต่พ่อค้าแม่ค้าที่เขากางใช้งานทุกวันนะทุกคนไม่ถึงนาทีกางหุบกางหุบอย่างไวเสร็จแล้วเหลืออันเท่านี้นะ
เก็บ
สามารถพกพาได้ไปทุกที่ทุกคนใส่กระบะติดบ้านไว้เลยทุกคนเต็นท์พับอเนกประสงค์นะ
ติดรถ
เวลาเราร้อนๆแดดไม่มีหลังคาก็กางใช้ได้เลย